แม่สวัสดีครับ ไปทำงานก่อนนะ วันนี้ไม่ได้กลับบ้าน
จะไปไหนอีกอะ
นอนบ้านเพื่อนไง แม่ไปก่อนนะแม่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนอีกล่ะ
นอนบ้านเพื่อน
บ้านเพื่อนมีอะไรดีชอบไปนอนจังเลย
ก็เพราะว่าบ้านเพื่อนมีที่นอนยางพารา Pararaksa ไงครับ ที่นอนที่มีความนุ่มสบาย ผลิตจากยางธรรมชาติ 100% ป้องกันแผลกดทับกระจายน้ำหนัก และระบายอากาศได้ดี มีความยืดหยุ่นสูง ลดอาการปวดกล้ามเนื้อจากการนอน คุ้มค่า คุ้มราคา ใช้ได้ยาวนานกว่า 10 ปี เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หนุ่มสาวออฟฟิศ และผู้ที่รักสุขภาพ ต้อง Pararaksa ที่นอนยางพาราเพื่อสุขภาพ
พี่ สรุปที่พี่มานอนบ้านผมเนี่ย ที่นอนผมดีหรือพี่ชอบผมวะ
อย่า
ปะกลับบ้านลูก